และนี่คือ ไอ ดี ที่มีแฟชั่นที่ผู้เล่นใน Free Fire นิยมกันมากๆ นั่นก็คือกล้ามทองหรือสักทองชาย และ skin ท่าทางอเวลเจ็ดจะตึงจะเท่ไหม ไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะครับผมกดกันหรือยังนะถ้ากดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจมากๆนะครับผมโอเคนะครับผมก็โค้ดนะครับจะอยู่ตรงประกาศนะครับอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมอ่านี่ก็นี่เลยนะครับผมตรงกรอกโค้ดนะครับก็เขียนว่าเติมโค้ดเนาะนะครับผมนี่กรอกได้เท่าไหร่ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะอันนี้ผมก็กรอกไปสี่สิบบูทนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับผมอ่ะวันนี้ผมก็จะมารีวิว Free Fire เหมือนเดิมนะฮะอ่ะก็อันนี้นะผม skin หมัดนะครับผมนี่เป็น skin อาเบลนะครับผมแล้วก็อันนี้รวมชุดนารูโตะนะครับผมอ่ากำทอง เน้นหญิงนะครับผมนี่แล้วก็หัวประวันสักลาวานะครับผมกางเกงนอนนะครับอันนี้หมวก F นะครับผมหมวกค้างคาวนะครับอันนี้แล็กนาล็อกนะครับผมอ่าของเลเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมอ่า F แล็กนะครับผมนี่แล้วก็อ่า ปักธงใหม่นะครับผมแล้วก็ปักธงโจรสลัดนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้อันนี้ก็เป็น Roblox นะครับผมนี่ Blox Fruits อ่าเก้าสิบเก้าคืนนะครับผม Grow Garden ประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับผมก็วันนี้นะผมผมก็จะมาลุยกล้ามทองแล้วกันนะครับก็กำลัง flash sale อยู่พอดีนะครับผมอ่ะโอเค นี่เลย โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปเข้าจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันนะครับไว้ผมเข้า Free Fire แล้วเนี่ยเดี๋ยวเจอกันหน้าตัวเกมอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในหน้าตัวเกม Free Fire เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับผมกล้ามทองหรือว่าสักทองชายนะฮะอ่าแล้วก็จะมีหัวขาวด้วยนะครับผมหน้ากากไฟเนาะนะครับผมนี่กางเกงปีกนกเขียวนะครับผมแล้วก็ skin หมัดน้ำนั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูท่าทางกันดีกว่าในสองท่าทางนะครับผมนี่มีประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ปลดล็อก Booyah Pass หรือว่าปลดล็อกเสียงขั้นสูงด้วยนะครับ แต่ว่ามีที่ว่างนะครับผมอันนี้น่าจะลืมใส่มาหรือเปล่านะครับผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเป็นท่าทางเลเวลเจ็ดเนาะนะครับผมนี่ท่าหัวใจนะเพื่อนๆโอเคแล้วก็จะมีท่าแปลงร่างด้วยอ่ะเดี๋ยวผมแปลงร่างให้ดูก่อนนะครับอันนี้เป็นท่าแปลงร่างอะไรอ่ะ ท่าแปลงร่างอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะอ่ะแล้วก็นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะกดท่าเวลเจ็ดนะครับผมนี่อันนี้เป็นท่าสกานะเพื่อนๆอ่ะก็จะเห็นกันบ่อยๆเนาะนะครับผมนี่เลยประมาณนี้นะฮะโอเค แล้วก็ท่าต่อไปนะครับผมอันนี้เป็นท่าซองเขียวนะครับผมนี่เลยนะฮะอ่านี่เลยนะครับผมก็สีเหมือนกันกับกางเกงนี่คือแบบโคตรเด่นโคตรตึงเพื่อนๆนี่ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ ยู เอ็ม พี นะครับผมนี่ตัวนี้นะฮะนี่เลยนะครับผมเป็นท่า ยู เอ็ม พี เนาะนี่ประมาณนี้นะครับผมนี่โคตรตึงนะครับผมอ่าแล้วก็เอ่อเดี๋ยวนะท่าหัวใจนะครับผมนี่นี่เป็นท่าหัวใจนะฮะนี่เลยท่าหัวใจแล้วก็มีอันนี้เป็นท่าเต้นคู่นะครับผมนี่เออเป็นท่าเต้นคู่จริงด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมนี่แล้วก็ตัวนี้เนี่ยท่ากอริลล่านะครับผมอ่าเป็นท่ากอริลล่าเนาะนะครับผมนี่ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นท่าโล่นะโชโล่นะครับผมนี่เออ <laughs> อะไรเอ่ยคือโชโล่นะครับผมอ่าโอเค นะฮะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นท่าถ่ายรูป นี่ท่าถ่ายรูปนะครับผมนี่อันนี้ก็คือมีใครยัง จำได้บ้างนะครับผมท่านี้นะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็เอาเป็นว่านะครับผมใครที่อยากให้ผมมารีวิวอีกนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะผมช่วยกันกดไลค์กดติดตามไปด้วยแล้วกันที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็โค้ดใหม่ๆคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่ากล้ามทองนะครับผมผมแจกเลยแล้วกันถ้าอยากจะเล่นต่อก็เป็นพูดคุยกันเข้ามานะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม